วันนี้ ใส่หมวก บิทเทิลนะฮะ แล้วก็แมส Star Wars สองอันเนี้ย เป็นซอฟต์พาวเวอร์ ที่ผ่านมานะ ยุค บิทเทิลก็ผ่านไปแล้ว ยุค Star Wars ก็ผ่านไปหนังฮอลลีวูด เพลง นะฮะของสหรัฐ แต่ตอนนี้เพลง กลายเป็นอุตสาหกรรมซอฟต์พาวเวอร์ของเอเชียซึ่งนำโดยเกาหลีนะฮะ อันนี้เราก็ยินดีด้วยกับชาติเกาหลีที่ทำสำเร็จ ประเทศไทยก็ตื่นเต้นที่ลิสานะฮะ ได้เป็นไอดอลของโลก นะก็เลยตื่นตัวที่จะทำซอฟต์พาวเวอร์กัน ซึ่งงานผมนั้น ทำมาตั้งนานแล้วนะครับ ทำมานานแล้วนะครับ แต่ ไม่มีใครเข้าใจและไม่มีใครสนใจนะ วันนี้จะมาพูด บิทเทิลเพลงของ จอห์นเลนนอน ที่พูดถึง โลกในอุดมคติ ในเพลง Imagine นั่นเองนะครับ Imagine ผมผมมาตอบโจทย์ นะมาตอบโจทย์ ที่น่าจะใช่ที่ตอบโจทย์ที่น่าจะใช่หรืออย่างน้อยก็ใกล้เคียงใกล้เคียงนะฮะ เช่น No Country อย่างเงี้ยนะฮะ ที่นี่ ขณะนี้เรารู้ว่า No Country นะหมายถึง Bitcoin หมายถึง Cryptocurrency ไอ้นี่เป็น Decentralized อ่ะที่นี่ ก็มีฮะ แล้วเป็น No Country แบบที่เรียกว่าเออประชาชนปกครองตัวเองเลยอ่ะ แล้วมันจะสร้างการปกครองแบบมนุษย์ หลักมนุษยธรรมไม่ได้ใช้การปกครองแบบที่โลกมีอยู่นี่คือไม่ได้ใช้ทั้ง ไม่ได้เป็นทั้งคอมมิวนิสต์ไม่ได้เป็นทั้งประชาธิปไตยไม่ได้เป็นทั้งเผด็จการ แต่เป็นการปกครองแบบใหม่ที่ประชาชนปกครองตัวเองเรียกว่าธรรมาธิปไตย ไอ้ธรรมาธิปไตยเนี่ย ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วธรรมาธิปไตยใช้ธรรมนะฮะ อ่า กับประชาธิปไตยนะฮะ อำนาจอธิปไตยนั่นเองบวกกับธรรม ธรรมในที่นี้หมายถึงว่าหลักของมนุษยธรรมนั่นเองทีนี้หลักมนุษยธรรมเนี่ย มันไม่มีหรอก ที่จะเป็นประเทศถ้าเราประกาศใช้หลักมนุษยธรรมแล้ว มนุษย์ มนุษย์ทุก ทุกคนในประเทศอ่ะก็คือพลเมืองของแต่ละประเทศอ่ะ ถ้าใช้หลักเดียวกันแล้วมันมันก็ไร้ประเทศแล้วมันก็ no country แล้ว ตาม เพลงของจอห์นเลนนอนนะครับ ดังนั้นงานผมเนี่ย มันเปรียบเสมือนกับ no country เพราะประชาชนจะมีอำนาจปกครองตนเอง มีอำนาจปกครองตนเอง แต่ก็ยังมีเขตอยู่ยังเรียกเป็นประเทศกันอยู่นะฮะให้เรียกเป็นประเทศแต่ มันเหมือนกับ เพราะมันไม่มีรัฐบาลไงฮะการที่มันเป็น country เพราะมันมีตัวรัฐบาลเนี่ยครับมันเป็นตัวที่สร้างความอดอยาก สร้างสงคราม สร้างความแตกต่างให้ให้รัฐบาล ซึ่งรัฐบาลมีหน้าที่รับใช้ทุนนิยม เพราะฉะนั้นงานของผมเป็นงานที่มา เปลี่ยนทุนนิยมนั่นเอง หรือมาแชร์ตลาดทุนนิยมให้ทุนนิยมที่มันครอบโลกอยู่ร้อยเปอร์เซ็นต์ให้มันเหลือแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์หรือถ้ามันโตก็โตแค่ได้ห้าสิบ ประชาชนจะ ประชาชนพลเมืองทั้งหลายจะปกครองประเทศโดยเหนือทุนนิยม เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ถ้ามันจะถ้าทุนนิยมจะเก่งก็ให้เก่งแค่ ห้าสิบ จะไม่ให้เกินเจ็ดสิบห้าเป็นอย่างนี้จะมีการควบคุมแบบนี้นะอันนี้แหละ เราจึงอยู่อยู่เหนือ ทุนนิยม แล้วก็ทำให้ no country นั่นเองเพราะมันไม่มีรัฐบาล เพราะการปกครองนี้ไม่มีการเลือกตั้งไม่มีรัฐบาลนั่นเอง เป็นประชาชนปกครองตนเอง เมื่อประชาชนปกครองตนเองของประเทศนั้นประเทศนี้ ไม่มีประเทศไหนทำสงครามกันหรอกแต่กลายเป็นประเทศที่เรียกว่ากัลยาณมิตรนั่นเองอ่ากลายเป็นประเทศกัลยาณมิตร ไม่ใช่ประเทศที่ ถ้าไม่ไม่เป็นชาติสมาชิกกันมันก็จะกลายเป็นประเทศที่ พร้อมจะหาประโยชน์กัน แล้วก็จะมีประเทศนักเลงโตคอยคุมอย่างเงี้ย อ่าไอ้บรรยากาศแบบเก่าที่เคยมีมันจะค่อยๆหายไป มันจะกลายเป็นการปกครองแบบมนุษยธรรมเนี่ย แข็งแกร่งเติบโตขึ้น ซึ่งต้องใช้ระยะเวลานะครับ ดังนั้นงานของผมเป็นงานที่ จะมาตอบโจทย์ของจอห์นเลนนอนนั่นเองนะฮะ No country No religion ก็ได้อีกเหมือนกันนะครับ ส่วน No religion นี้จะมาตอบในตรง ของไอน์สไตน์นี่เอง คือเป็นศาสนาที่เป็น จักรวาลนะฮะ ที่นี่ก็สร้างพุทธขึ้นมาอีกนิกายหนึ่งเป็นนิกาย cosmic พุทธ cosmic คือพุทธที่เพื่อการปกครองตนเอง คือชาวพุทธที่ปกครองตนเองไม่มีรัฐบาลไม่มีรัฐบาลนะฮะ นะปกครองตนเองโดยใช้ระบอบธรรมาธิปไตยปกครอง ซึ่งผมออกแบบไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะเหล่านี้ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ นะฮะที่จะ นำไป นำเสนอ แต่ว่า คือที่นี่มีสี่แพลตฟอร์มที่จะนำเสนอกับโลกกับประเทศต่างๆ แต่เราจะจะเสนอแพลตฟอร์มที่สองกับแพลตฟอร์มที่สาม ส่วนแพลตฟอร์มที่หนึ่งกับแพลตฟอร์มที่สี่นั้นแพลตฟอร์มที่หนึ่งนั้นเป็นเรื่องของ ระบบระบอบการปกครอง ซึ่งประเทศต่างๆนั้นต้องดูประเทศไทยเป็นก่อนสิบปี แล้วจึงตามประเทศไทย ประเทศไทยเป็นต้นแบบทำให้ดูก่อนสิบปีให้เห็น ประเทศไทยจะทำการแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ทำให้มันเสถียรก่อนสิบปี ดังนั้นประเทศต่างๆจะตามประเทศไทยหลังจากประเทศไทยสิบปีไปแล้วนะครับ ส่วนอันที่สี่นั้นเป็นเรื่องของพุทธนิกาย cosmic ก็แล้วแต่ประเทศนั้นจะ เปลี่ยนตามหรือไม่อันนั้นอันนั้น สองอันนี้สองอันแรกนี่ไม่เน้น แต่จะมาเน้นไอ้อันที่สามกับอันที่สี่ซึ่งคือ มนุษย์ทองคำอ่ะคือมนุษย์เนี่ยปกครองแบบมนุษย์คือมนุษยชาติทั้งหลายเนี่ยพลเมืองของประเทศต่างๆนะจะถูกมองเป็น เหมือนเท่ากับมนุษย์ทองคำมีมูลค่า ไม่ใช่เป็นเหยื่อคะแนนเสียงอย่างที่พรรคทั้งหลายเขา มองประชาชนตนเองเป็นแค่เหยื่อคะแนนเสียง แต่ที่นี่จะมองประชาชนเป็นมนุษย์ทองคำเลยมนุษย์ทองคำวินัยเลยนะครับ อันนี้ แล้วอันที่สามก็คือจะสร้างธุรกิจสร้างเศรษฐกิจกันแบบใหม่ใช้ระบบการค้าแบบใหม่เรียกว่าการค้าพอเพียงจิซึม ซึ่งต้องสร้างเมืองถึงสี่ สี่สไตล์ อย่างประเทศไทยต้องสร้างถึงสี่สิบเมืองสไตล์ละสิบเมืองอย่างเงี้ย อันนี้คือเรื่องใหม่ที่ คนไทยต้องเรียนรู้และนี่คือซอฟต์พาวเวอร์ อันยิ่งใหญ่ของประเทศไทยที่เปิด ตัวต่อประชาชนชาวโลกทั้งหลาย นะ จงเอางานของผมได้ไปเทียบกับงานของรัฐบาลตู่ ผมจึงมาประกาศเป็นผู้นำก้าวหน้าสูงสุดกว่ารัฐบาลตู่ แล้วก็เชิญรัฐบาลตู่ ลงวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะเพราะว่าถือว่า เป็นภัยคุกคามประชาชน แล้วประชาชนก็ต้องประกาศกฎหมาย Supreme Law เป็นกฎหมายความมั่นคงของประชาชนเอง จะ เมื่อมีภัยคุกคามมาประชาชนก็ประกาศกฎหมายความมั่นคงของตัวเองสิครับเป็นเรื่องปกติธรรมดาเหมือนไฟมาลนก้นท่านก็ต้องหนีก็ต้องหาอะไรมาป้องกันมากำบังหรือมากำลาดดับไฟเสีย ก็ไม่ต่างกันที่ประชาชนทำนี่แหละประกาศกฎหมาย Supreme Law เนี่ยตามที่ผมแนะนำให้เนี่ยท่านก็ประกาศเป็นกฎหมาย Supreme Law ก็เท่ากับมีเครื่องมือมาจัดการไฟที่มาจากรัฐบาลตู่นั่นเองนะครับ ดับไฟหนึ่งพฤศจิกาเสีย เลื่อนไปเป็นเป็นหนึ่ง เมษานะ คือเลื่อนนะฮะไม่ใช่ ยกเลิกเลื่อน นะมันดีกับทั้งผู้เข้ามาทั้งผู้อยู่ในประเทศ ดังนั้นทุกหน่วยงาน action ตอบสนอง ปฏิกิริยานี้แสดงออกกันรวดเร็วเร็วไวด่วนทันทีโดยเฉพาะกสทชนะฮะ หรือ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจตอบสนองทันทีเลยครับ ท่านคณะกรรมการทั้งหลายจะได้คนละหนึ่งพันล้าน นะท่านฟังอาจไม่น่าเชื่อที่นี่เตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็กองทัพ สี่กองทัพสี่เหล่าทัพเหมือนกันท่านก็ได้คนละพันล้าน ที่นี่เตรียมมาให้เรียบร้อยแล้วขอเชิญนะฮะแล้วก็ข้าราชการทั้งหลายกำลังกระทรวงก็ได้หนึ่งพันล้านเหมือนกันขอเชิญนะครับ แล้วก็หมู่บ้านตำบลทั้งหลายนะครับจะมีเงินมากมายมั่งคั่งเข้ามาในหมู่บ้านตำบลอย่างมหาศาลเลย นะใครที่จะเลือกตั้งอบตก็ ไม่ต้องเลือกแล้วท่านมา เลือกให้เป็นระบบระบอบใหม่ที่ผมออกแบบเนี่ยใช้ซอฟต์พาวเวอร์นำเราเป็นชาติมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์ท่านมา ทำตรงนี้รับใช้ตรงนี้จึงจะถูกต้องนะครับ ท่านอย่าไปอยู่ในโลกเก่าเพราะที่นี่ทิ้งประเทศไทยเก่าทิ้งระบบระบอบปกครองเก่า ไม่เอาเราใช้ระบบระบอบใหม่เรามีระบบระบอบการปกครองของเราเองก็ขอเชิญ ทุกหน่วยงาน ติดธงธรรมาธิปไตยเป็นการประกาศแจ้งให้รัฐบาลตู่รู้ว่า เขาประเทศเขาปฏิวัติประเทศกันไปหมดแล้วเหลือแต่รัฐบาลตู่นั่นแหละ ตกยุคอยู่ ดังนั้น นะฮะทุกหน่วยงานเมื่อประกาศแล้ว ก็คือไม่ได้ทำตาม นโยบายของรัฐบาลตู่รัฐบาลตู่ก็ จบสิ้นสุดลงโดยปริยายไม่มีใครเสียชีวิต เป็นวิธีที่ เรียบง่ายสวยและนี่คือซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งในการเปลี่ยนแปลงประเทศขอให้ทุกหน่วยงานนำไปปฏิบัติครับ สวัสดีครับ